จากการที่ได้สัมผัสก็จะทำให้เรารู้ได้ว่า มีพลังอย่างหนึ่งนะที่มาอยู่กับเราแล้วก็ทำให้เราเหมือนแบบในร่างกายเราที่มันคือต้านแล้วทำให้เราต้องแสดงแบบสิ่งเหล่านั้น คือให้มันออกมาเหมือนอย่างการอ้วกนะ คือปกตินี่ถ้าเราอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเราจะไม่อ้วกจะไม่อะไรเลยแต่ในเมื่อถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วนี่มันทำให้เราอ้วกโดยแบบ อัตโนมัติแล้วก็อ้วกแบบมีการขับคือคล้ายกับมันการขับต้องเป็นการขับมันไม่ใช่เป็นอ้วกแบบเมารถหรือว่าเมาอะไรอย่างเงี้ยนะคือต้องเป็นการขับเลยคือต้องแบบ ให้ออกมาจากท้องเลยให้ออกจากท้องแล้วก็ออกมาแล้วก็ให้มันออกมาให้ได้อย่างเงี้ยนะคือลักษณะการอ้วกแบบนี้ การอ้วกแบบนี้ก็ไม่เคยเหมือนกันนะก็คืออ้วกแบบเมารถแล้วธรรมดาแค่นี้เองหรือว่าเราเจ็บป่วยแต่การอ้วกแบบนี้มันถึงเป็นการขับเป็นการเหมือนเป็นการล้างหรือว่าเป็นการให้มันออกมาให้หมดซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดีหลังจากที่เราได้แสดงอาการเหล่านั้นออกมาแล้วเราก็ รู้สึกโล่งครับโล่งครับโล่ง โล่งตัวแล้วก็โล่งใจเลยครับผม
วันนี้ก็ถือว่า พวกเราได้สัมผัสกับ ความเมตตาความรักของพระเจ้า ที่พระองค์ได้ เทไฟพระวิญญาณของพระองค์ลงมาในพวกเรา โดยส่วนตัวแล้วผม มันไอออกมาได้นิดเดียว แสดงว่าน่าจะมีเยอะอยู่ข้างในที่มันซ่อนอยู่ อาจารย์ว่ามันซ่อนอยู่ ต้องหาเวลาที่จะกำจัดสิ่งชั่วร้ายขอบคุณมากครับ
ครับผม เมื่อกี้ก็เป็นการขับผีครั้งแรกเนาะครับ ก็รู้สึกว่า เป็นมวลท้องเป็นมันอ้วกมาเองโดยธรรมชาติเนาะครับ เราไม่ได้บังคับมัน มันจะออกมาเองโดยธรรมชาติครับเนาะครับ ผมก็เริ่มเชื่อแล้วว่าพระวิญญาณ น่าจะมีจริง ครับผม แต่ก่อนผมไม่มีความเชื่อเลย เพราะผมยังเป็น christian ใหม่มาก และ ก็ยังคัดค้านเมียตลอดเวลาอยู่แต่ก่อนเนาะครับ มาครั้งนี้แล้วผมคิดว่าผมน่าจะมีโอกาสพา ภรรยาไปพันธกิจด้วยสักครั้งหนึ่งแน่นอนครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของแสงถึง2ข้อในวันนี้ คือ ข้อ1แสงอธิษฐานขอให้พระเจ้า ให้มีพันธกิจที่เพชรบูรณ์แล้วก็พระเจ้าก็ได้ตอบแล้วก็ คำอธิษฐานที่2คือ ขอพระเจ้าให้แฟนชื่อโจมีประสบการณ์พิเศษ กับพระเจ้าแล้วก็ของพระเจ้าวันนี้คิดถึง อาจารย์เปาโลแล้วก็พระเจ้าจะใช้เขาออกไปเหมือนอาจารย์เปาโลค่ะ เอเมนค่ะ
Ê cụ ấy khó hãy không có hùa không có ba chữ cho 我找我找我主，我找我找我主，我找我找我主好故乡，我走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 好故乡。哎，我把去找阿妹。